สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำปลาทูต้มเค็มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างปลาทูกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีไส้นะคะ เราก็จะดึงไส้ออกค่ะ
ให้เลือดออกให้หมด
แล้วก็ล้างท้องเขานะคะ ให้เลือดออกให้หมดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ สับปะรดนะคะ เรียงลงไปค่ะ ที่ก้นหม้อค่ะ สับปะรดก็จะทำให้ ปลาทูต้มเค็มของเรานะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ แล้วก็ทำให้ปลาทูเขาเปื่อยนุ่มด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี่ก็หั่น เอา รากออกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทุบค่ะ แล้วก็จะเป็นรากผักชีค่ะ
รากผักชีรากขึ้นช่ายใส่
แล้วก็จะเป็นขิงค่ะ ขิงนี่หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ขิงแก่ค่ะ
ใส่ไป
แล้วก็เป็น กระเทียมนะคะ แล้วก็ หอมแดงค่ะ พวกขิงแก่กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่ไปครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้โรยข้างบนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเรียงปลาทูค่ะ สูตรบ้านเราจะไม่ได้หักหัวปลาทูทิ้งนะคะ เพราะว่า หัวปลาทูพอต้มไปเปื่อยนะคะ หัวปลาทูนะคะ พอต้มไปจนเปื่อยนะคะ ทานได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พวกขิงนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกจินดาแห้ง แล้วก็กระเทียมหอมแดงที่เหลือนะคะ ลงไปค่ะ
ใส่
พริกนะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมปลาเลยค่ะ เราจะต้มเขานะคะ จนเขาเดือดนะคะ พอเขาเดือดนะคะ เราก็จะหรี่ไฟมาเป็นไฟตุ๋นนะคะ หรือไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ต้มไป1ชั่วโมงค่ะ พอเราต้มจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บค่ะ เพื่อให้เขาหอมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ปิดฝานะคะ แล้วก็ เปิดไฟตุ๋นนะคะ ต้ม1ชั่วโมงค่ะ เราก็ต้มเขามาได้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้ค่ะ รสชาตินะคะกำลังดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ปลาทูต้มเค็มค่ะ ต้มจนหัวปลาทูเขาหลุดเลยค่ะ ค่ะสำหรับปลาทูต้มเค็มของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ